เราก็จะเอา หนูมาเผาอย่างนี้นะผมย่างให้มันแบบ นี่ก่อนครับผมให้มันสุกๆนะ ให้มันห่ามๆครับผม เราไม่ได้สุกมากครับผมคือ ย่างให้มันแบบ มีกลิ่นหอมๆครับผม เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆครับผมนี่คั่วให้มันสุกอีกทีนึงครับผม คั่วให้มันสุกอีกทีนึง คั่วให้มันสุกก่อนนะผมมันจะได้ไม่คาว สวัสดีครับ ทิดผันออนทัวร์ วันนี้เราได้หนูมา สองตัวครับผมพอดีไปเดินตลาดมาได้หนูพุกครับผม หนูนี่เขาดักมาแล้วครับผมไม่ใช่แบบหนูตลาดนะครับผมไม่ใช่หนูเลี้ยงครับผมเป็นหนูที่เขาดักมาครับผม สืบประวัติมาแล้วครับผมโอเคไว้ใจได้ครับผม นี่ครับผมเป็นหนูพุกครับผม นี่ เราก็จะมาแกงอ่อมครับผม แกงอ่อมใส่ ผักบ้านๆเราเนี่ยผมมีผักแกงขมครับผมแกงขม ผักที่ตูผัก กระแยงครับผมใส่หอมผักชีลาวบ้านเราเนี่ยผม ผักชีลาวบ้านเราเนี่ย อันนี้ก็ เราก็จะมา ใส่ ตำพริกกระเทียม ต้นไข่ข่าตะไคร้ครับผม ใบมะกรูดครับผมเราก็จะโขลกให้ละเอียดแล้วก็มา ผสมกันครับผมเกลือครับผมไป เนี่ยผม เราก็จะเอา หนูมาเผาอย่างนี้นะผมย่างให้มันแบบ นี่ก่อนครับผมให้มันสุกๆนะ ให้มันห่ามๆครับผม เราไม่ได้สุกมากครับผมคือ ย่างให้มันแบบ มีกลิ่นหอมๆครับผม ให้มันแบบไม่คาวครับผม เราจะย่างให้แบบมันไม่คาว โอ้ย เราเผาให้แบบให้มันได้กลิ่นหอม กำลังพอดีครับผม เราจะย่างก่อนนะผม เราค่อยมา นี่ทีนี้ครับผม อันนี้ก็เราก็จะมา ตำครับผมตำให้ละเอียดครับผมเพื่อที่เราจะใส่ครับผม นี่ตำรวมกันเลยครับผม ตำรวมกันนะผมนี่ แล้วเราก็จะ ย่างพอให้มันแบบ ให้มันมีกลิ่นหอมนิดนึงครับผม เพราะว่ามันสดเลยมันจะส่งกลิ่นคาวครับผมเนี่ยเราจะย่างให้มันแบบ มันมีกลิ่นหอมนิดนึง ก็จะมา ผม เสร็จเรียบร้อยแล้วผม เราสับเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาไปคั่วครับผมที่เราจะเอาไปคั่วผมนี่ คั่ว เราก็หยอดน้ำนิดนึงครับผมหยอดน้ำ เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆครับผมนี่คั่วให้มันสุกอีกทีนึงครับผมนี่ คั่วให้มันสุกอีกทีนึง คั่วให้มันสุกก่อนนะผมมันจะได้ไม่คาว นี่ครับผม ก็ นี่เกลือผมเกลือโรยเกลือนิดนึงครับผม โรยเกลือ ก็ ใส่รสดีนิดนึงครับผมรสดี เราทำแบบบ้านๆนี่แหละครับผม คั่ว ให้มันแบบ ให้มันสุกคาหม้อเพราะว่าหนูมันจะสุกยากกว่าครับผม คั่วมันแบบ ให้ออกสุกๆเลยครับผมคั่วไปเรื่อยครับผมต้องรีบ ใจเย็นๆนะผมใจเย็นๆเริ่มจะส่งกลิ่นหอมแล้วผม ก็ เหยาะน้ำอยู่นะครับ เหยาะน้ำอีกนิดนึง เราก็เหยาะไปเรื่อยๆผมเหยาะไปเรื่อยจนกว่าน้ำจะแห้ง ถ้าน้ำแห้งเราก็ค่อย เติมเครื่องครับผม โอ้ย แค่นี้ก็ได้กลิ่นหอมแล้วผม เอา นี่ครับผม เครื่องใส่ลงไปเลยครับผม เครื่องใส่ลงไปเลย นี่ครับผม น้ำล้างครกผมไม่ตักทิ้งครับผมนี่ของแซ่บสูตรแซ่บเลยครับผมน้ำล้างครก พอมันสุกทำห้ามันสุกได้ที่แล้วผมแล้วก็ ใส่นี่ลงไปเลย แล้วก็ เติมน้ำปลาไปนิดนึงครับผม ไม่ต้องเติมเยอะผมเติมเค็ม ก็ผงนัว เติมไปก่อนใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายผมผงนัว โอ้ อันนี้ครับผม นี่ครับผม สูตรเด็ดเลยครับผม ผักแก้นขมบ้านเขาเลยครับผมนี่ครับผม นี่ครับผม เราไม่ต้องใส่เยอะครับผมมันขม ก็ใส่พอประมาณนะผมนี่ ครับผมใส่ลงไปเลยครับผม ใส่ลงไปเลยเนี่ยครับใส่ไปอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับใส่อย่างเงี้ยจะได้แบบ ขมมีรสชาติขมนิดนึงต้องใส่เยอะครับผมมันขมมาก ใครที่เคยกินแล้วรู้รสชาติของผักอันนี้ครับผม สุดยอดเลย มันจะได้ออกขมครับผม เราก็จะ คนไปเรื่อยครับ เพราะว่าผักตัวนี้มัน ไม่สุกง่ายนะผม ระหว่างรอนี้เราต้องหาอะไรมา เรียกน้ำย่อยกันนะผม แล้วก็ เติมน้ำอีกนิดนึงครับผม โอเคผม รอให้น้ำมัน ลดแล้วก็เติมไปเรื่อยๆผมถ้าน้ำลดแล้วก็เติมไปเรื่อยๆผม นี่ครับ ระหว่างรอ เราก็ เติมของเราไปด้วยครับผมระหว่างรอ นี่ ระหว่างรอเราก็ เติมของเราไปด้วย อยากให้ ได้กลิ่น อยากให้ได้กลิ่นด้วยครับผมโอ้หอมสุดยอดเลยครับผม ระหว่างรอเราก็เติม น้ำของเราไปด้วย โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลยผม ไประหว่างรอเราก็ นี่มันเดือดเริ่มเดือดแล้วผมเริ่มเดือดแล้ว ผัก นี่เริ่มยุบแล้วผม ผักเริ่มยุบแล้ว ผักเริ่มยุบแล้วเราก็จะมา ใส่ข้าวคั่วครับผมนี่ข้าวคั่วผมข้าวคั่ว เนี่ยครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายข้าวคั่วครับผมนี่ข้าวคั่ว เพื่อจะเพิ่ม สีสันเราก็ใส่พริก ไปหน่อยนึงเพิ่มสีสันให้มันแบบ มีสีสันขึ้นหน่อย โอเคครับผม ต้นหอมแค้นๆเลยครับ ครับผม โอเคครับผม ว้า ทีนี้เราก็จะเอา ผัก นี่ครับผมผักนะ ผักชีต้นหอมเราก็ลงไปเลยครับผมมันจะได้แบบสุกครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวพอน้ำผักมันยุบ มันก็จะมีน้ำนิดนึงผม ก็ผักมากับน้ำ หรือไม่ก็ หยอดนิดนึงผมหยอดนิดนึง ถ้าเรากินหลายคนก็ใส่น้ำนิดนึงไม่ให้แบบมันแห้งเกินไปครับผม นะ ก็จะยากขึ้น นี่ครับผมผักอีตู่ใบยาวๆครับผมใส่ลงไป ต้นหอม เอาก้านต้นหอมใส่ครับ ครับผม ผักอีตู่ใส่เลย จะได้สุกๆจะได้คนเข้ากันนิดนึงครับผม นี่ครับผม โอ้ยครับผม น้ำมันแห้งครับผม ใส่น้ำอีกนิดนึงครับผมก็หยอดน้ำไปเรื่อยครับผม เพราะว่า ผักมันเยอะ มันยังไม่ท่วมง่ายครับผม แล้วก็ เราคนให้ มันเข้ากันก่อนเพื่อที่จะให้น้ำมันยุบ ร้อนมันเดือด ครับผมร้อนมันเดือดครับผม เราก็จะ คอยดูเรื่อยๆผมเพราะว่า เราต้องกลับเรื่อยๆ ผักแกดขมเปื่อยแล้วผม ถ้าแบบผักแกดขมเปื่อยนี่ก็ สุดยอดเลยผมขมๆ แต่สุด เราไม่ต้องใส่ผักอะไรนั่นแล้ว ถ้าเราใส่ยอดมะระ มันจะขมเกินไป ใส่ผักแกดขม เอาผมชิมดูก่อน ว้าสุดยอดครับผม นัวสุดๆเติมน้ำปลานิดนึงครับผม จะได้รสชาติ เติม ไหนไม่พอเราก็เติมใส่นิดนึง นี่ครับผม แล้วก็เติมผงนัวใส่อีกนิดนึงครับผม โอเค นัวใส่นิดนึง แล้วเราก็คน โอ้ย ผักเริ่มอ่อนตัวแล้วผม โอเค เราจะชิมครั้งสุดท้ายโอเค ว้าไปแล้วชิมครับผม สุดยอด ทั้งเผ็ดทั้งร้อนทั้งร้อนทั้งเหนียว โอ้ อร่อยจริงเลยผม เพราะว่า ได้รสชาติของผักขมบ้านเราครับผมเนี่ยผักขมป่าผักขมนาบ้านเราครับ ความขมของมันอร่อยมากเลยครับผม คือมันกินบ้านๆนะครับผม ใครยังไม่ ลองกินลองกินดูครับผมว่าผักแกดขมเนี่ยใส่ สวยมากเลยผมโอ้ย เดี๋ยวผม เดือดพัดๆ นี่ครับผม โอ้ยครับผมช้อน นี่เห็นไหม ไอความร้อนขึ้นแล้วผมนี่ มันก็จะสุกแล้วครับผม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่โคตร สุดอร่อยเลยครับผมบอกไม่ถูกเลยครับผม ครับผม มาชิมเลยครับ แค่ชิมก็อิ่มแล้วครับผม แค่ชิมก็รู้สึกดีแล้ว ปิดฝาไว้ที่นี่ สุดยอด มา ครับผม โอเคครับผม เราก็ตักไปแบ่ง เพื่อนฝูงแล้วผม ครับผมเนี่ยเราก็จะตักแล้วผมตักไปให้ เพื่อนฝูงแล้วครับผม ตักไปแบ่ง ญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆผมนี่ครับผม โอ้ยผม แกงอ่อมแบบบ้านๆนะครับผมแกงอ่อมแบบบ้านๆนะครับผม มันไม่ได้กินให้ดูนะครับผมเพราะว่า ต้องทำอีกเมนูหนึ่งครับผมเราก็จะ ให้ดูแค่ การทำเสร็จแล้วผมนี่ครับผม นี่ครับผมเสร็จแล้วผม แกงอ่อมหนูพุก หนูนาบ้านเราเนี่ยครับผม ไปเราจะไปกินกันนะครับผม ก็ทิดผันออนทัวร์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะนำเสนอเมนูอะไรก็คอยติดตามชมนะครับผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้มีผลงานต่อไปด้วยนะครับผม เดี๋ยววันไหนว่างๆจะพาไปเที่ยวครับผมไปเที่ยวสถานที่ต่างๆครับผมวันนี้ขอกินข้าวก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ